สวัสดีทุกคนด้วยละกันมาอยู่กับ VOG-su เหมือนเดิม เราจะมาทำการเปิดในของตัวชุดแฟชั่นนะครับ ที่คู่กับนี่เลยกับคู่เรานั่นแหละนะครับ เป็นชุดที่มันเป็นเซตเดียวกันก็คือชายกับหญิงมันคู่กันนะครับ คือคู่เราเขาเปิดได้แล้วนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้นะ ก็เลยอ่ะจัดสักหน่อยอะเราก็อยากได้เหมือนกันนะ ไปตรงที่ Lucky Box กันเลย ต่อไปก็เลือกเลยนะครับ ว่าเราจะเปิดชุดไหนก็นั่นแหละครับ ชุดนี้เลยฮะผมมีลูกแก้วนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบหก นะครับ ดูว่าผมจะใช้ไปเท่าไหร่กันแน่ อันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราต้องลองกันดู เปิดกันเลย อ่า ยี่สิบเจ็ด นะฮะ รอบที่หนึ่ง เปิดไปแล้ว ปุ๊บ ไม่ได้อะไรเลยฮะ รอบที่สอง จัดไป ได้หรือเปล่า ปุ๊บ อ่า ได้ดาบนะครับ ได้ดาบ แล้วก็หูฟัง แล้วต่างหู ไม่ใช่หูฟัง ต่างหูฮะ ได้มาแล้วสองครับ รอบที่สาม อ่า ได้แหวนนะฮะ แล้วก็ได้อะไรเครื่องประดับหลัง อ่า เรียบร้อยครับ ต่อไปรอบที่สี่นะฮะ ได้อะไรกันบ้าง โอ้โห รอบที่สี่ได้หน้ากากนะฮะ แหม รอบที่ห้าชุดต้องมาแล้วป่ะ ไม่น่าจะมาฮะ รอบที่ห้า เอ๊ะ ได้ดาบเจ็ดวัน ไม่ได้ไม่ได้นะฮะ รอบที่หก ได้อะไรมั่งฮะ ไม่ได้อะไรต่อไป รอบที่เจ็ด เจ็ดแล้วนะครับทุกคน อืม ได้ดาบถาวร ต่อไปรอบที่แปดนะครับ น่าจะได้เครื่องประดับหลังแน่นอน ไม่ได้ครับ ไม่ได้นะ รอบที่เก้าฮะ ดูว่าเราจะเปิดไปกี่รอบกันแน่นะฮะ ไม่ได้ครับ รอบที่สิบนะครับ หรือก็คือครั้งที่สิบนั่นแหละ ดูว่าจะได้ไหม ไม่ได้นะฮะ สิบเอ็ดนะฮะ ดูว่าสองร้อยหกสิบ สี่ร้อยหกสิบหกนี่จะได้ไหม อ่า สิบสองนะครับ รอบที่สิบสองแล้ว โอ้โห ใช้ไปเยอะ พอตัว อ่า ได้ปีถาวร ในณตอนนี้เราก็ได้ครบมาแล้วนะ เหลือแค่เซต หรือก็คือชุดเรานั่นเองรอบที่สิบสามนะฮะ จะได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับ สิบสี่ต่อไป โอ้โห เยอะนะเนี่ย ไม่ได้ครับ สิบห้าฮะ ถือว่าเกลือสุดๆเลยก็ว่าได้นะรอบนี้ ไม่ได้ครับ รอบต่อไป สิบหก ครับ โอ้โห ไม่น่าได้ฮะ ทุกคน นั่นไง สิบหก แล้วนะครับทุกคน ต่อไปก็รอบที่ สิบเจ็ด รอบสุดท้ายแล้วก็ว่าได้ ดูว่าเราจะเกลือขนาดไหนกันเนี่ย โคตรเกลือ สี่ร้อยหกสิบหก พูดตรงๆเลยนะ ไม่ได้อะไรเลย โคตรเกลือ โอ้โห เกลือมาก คือชุดแฟชั่นมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเนาะ อืม นั่นแหละ คือผมเปิดไปแล้ว โอ้ย สี่ร้อยหกสิบหก อัน ก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเก้า อันนะ ไม่ได้เลยในของชุดแฟชั่นนะครับ คือเหลือแค่อันนี้อันเดียวนะ ก็คงจะหมดไปแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยละกัน ไม่ได้นะ ใครที่เก็บลูกแก้วมานะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย แล้วคิดจะเอาชุดพวกเนี้ย พูดตรงๆคือโอกาสได้ แบบว่าได้ชุดนะ คงจะไม่ได้นะ ถ้าโดนซวยๆเหมือนผมนะ ผมมันเป็นคนโดนซวยเนาะ ก็ถือว่าไม่ได้ไป ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดทีหลังแล้วกัน อ่ะ ก็ตามนี้นะครับ มีอยู่ สี่ร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ถือว่าเปิดไม่ได้เหมือนกัน ก็ตีไปเลยประมาณ ห้าร้อย กว่าๆ ถือว่าจะได้นะ ยากพอตัวเลยนะฮะ เราเปิดชุดแล้วเราไม่ได้อะไรเลย ต่อไปเราไปทำการทำอะไรดี ทำอะไรดี เล่นแรงกันไหม อ่า นั่นแหละ เล่นแรงกันนะครับ สามเกม นี่ ไปที่โซโล่กันเลย ดูว่าจะเจอห้องไหมนะครับ ใช้ในของรถอะไรล่ะ รถ Speed Pass เลยก็ว่าได้นะ โอ้ย Speed Pass ล่าสุดเลยเนาะ เออ ลงแรงดูอีกสามเกมนะฮะ ว่าเราจะไหวหรือเปล่านะ ตานี้วันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนะ อันนี้ก็จะเป็นของตาแรกเหมือนกัน อยู่ในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ดูว่ามีรถอะไรบ้างนะฮะ Commander เอส พี เอส รถ Speed Pass ซีซั่นที่แล้วนะครับ แล้วก็รถ Speed Pass ซีซั่นนี้กับบริบบู โอ้ย ก็ถือว่าไม่มีรถครับที ลองดูว่าเราจะไหวหรือเปล่าในแรงโนวา น่าจะดูเดือดแน่นอนมันกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ เอาตัวไปซุปเปอร์สตาร์ท อืม ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกด อี ซี ยู ไม่โดนหรือว่ายังไงกันแน่ฮะเรา อืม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 เก็บในตัวก่อน เออ โอเวอร์ดิสไป ใช้ อี ซี ยู ไปเลย <laughs> เราโชว์แล้วนะ พลาดไป อืม ตาแรกก็จะมือๆหน่อยนะทุกคน รู้สึกจืดๆป่ะ เออ สีมันไม่ค่อยสวยเนาะ โอ้โห เล่นกากมากเลยพูดตรงๆ โอ้โห โดนเขานามไปหมดเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ที่หนึ่งนะเนี่ยเราอะ ใช่เปล่า อี ซี ยู มันไม่พุ่งอ่ะ โอ้โห อ้าวเลี้ยงบูเฉยเลย วัยรุ่นเส่ง งอโอ้โห ตาแรกของเรา ไม่สุดจริงนะสุดจริงนะทุกคน ตาแรกของเรานี่สุดจริง ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไม่ได้ แล้วก็โอเวอร์ดิสเข้าไปชน โอ้โห อะไรครับเนี่ย ก็แพ้ไปนะตาแรก เดี๋ยวเจอกันตาที่สองตาที่สามชนะแน่นอน รอบที่หนึ่งเราแพ้ไปรอบนี้รอบที่สองแล้วเราต้องชนะ เอาตัวซูเปอร์สตาร์ไปฮะไปเปิดกราฟิกมา มันจะได้สวยนะรถจะได้สวยนะ แต่เรารู้สึกว่ารำคาญ อี ซี ยู มากเลยเนี่ย กดไม่พุ่ง delay มากเลย ว่างั้น ว่ารู้สึกว่ารถ Speed Pass มันแปลกๆว่ะ สีมันไม่เหมือนตอนแรกแล้วว่ะ ตอนแรกที่ผมเล่นอ่ะหรือว่ามันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะงง น่าจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะรถ Speed Pass ซีซั่นนี้ ตอนแรกมันน่าจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะ คิดว่านะ นี่ ที่สามเราต้องได้ที่หนึ่งไม่เอาก็ไม่เป็นไร ขอที่สามก็ได้ อืมที่สามเราต้องได้ ได้เปล่า เอาเรื่องได้จริงด้วย เอ็ดจัดโดนสปีดพาร์ทตอบเข้าไป ทำนะรอบที่สอง ลงมาเจ็ดแต้มฮะ มีรถฟรีมาด้วย ครับทีแล้วไง รถทีแล้วไง โอ้ยเปิดก็เปิดกราฟิกสูงนี่ สุดจัด หน่วงมาก โทรศัพท์เริ่มกาแล้วครับเล่นมาหนึ่งเดือน หนึ่งเดือน <laughs> โทรศัพท์เริ่มมือถือเริ่มไปแล้ว อืม เอาเรื่อง นี่รถทีโดนแซง โอ้ยชน โอ้โห อี ซี ยู อีกละ เนี่ยมันชน ดู อี ซี ยู ดิ แหม อะไรครับเนี่ย โดน อี ซี ยู เล่น โดน อี ซี ยู เล่น นี่ นี่ เป็นไง เออ เอาเรื่อง ออสเปียพาร์ทขนาด วันนี้ผมเล่นสามตาแรกนะเนี่ย ก็ถือว่าได้อยู่ ไม่ได้รีวิวเนาะ ก็ จบแล้วนะฮะ เล่นสามครั้งก็ชนะไปสองเกม โอเค วันนี้มาเพียงแค่นี้แล้วกันเนาะ เราก็ไม่ได้มีอะไรหรอก แต่แค่จะมาทำการเปิดในของตัวชุดแฟชั่นนะครับ ที่ ชุดนี้นะครับ คือ เราใช้ไป สี่ร้อยห้าสิบเก้า นะก็ถือว่าไม่ได้ ก็ถือว่าใช้เยอะพอตัวเลย ห้าร้อย คิดว่าน่าจะประมาณ ห้าร้อย ลูกแก้วนะครับ หรือว่า ห้าร้อย กว่าๆเลยนะ ที่ผม ถ้าอยากได้ก็ต้องใช้หมดประมาณนี้นะ ถามว่าทำไมผมไม่ใช้เพชรหรอ ผมไม่ใช้หรอก เพราะว่า เพราะว่าผมไม่เน้นชุดแฟชั่นอยู่แล้ว ผม เก็บพวกลูกแก้วนี้เก็บมาฟรีนะครับ ก็เลยอ่ะเปิดทั้งทีเนาะ เปิดให้ทุกคนดูว่าต้องประมาณเท่าไหร่มันถึงจะได้นะครับ ถ้าโดนซวยจริงๆก็แบบผมนั่นแหละ สี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบหก ก็ถือว่าไม่ได้นะ ถ้าโดนซวยจริงๆก็แบบผมนะฮะ โอเคนะ ถ้าดวงดีก็น่าจะได้แล้วช่วงแรกๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้าละกัน บ๊ายบายครับ